สวัสดีครับพบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถเวสป้าสวยๆงามๆอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็น New Vespa นะครับ ตัว GTV สามร้อย HPE ตัวใหม่ล่าสุดเลย คันนี้งบแต่ง สองแสนห้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ที่ใส่ไปจัดเต็มขนาดนี้นะครับ แล้วก็จาก อี พี ที่แล้วท้ายคลิปนะที่ผมบอกว่า อี พี นี้ก็จะเป็นของ GTV สามร้อย แต่ล้อเนี่ยอาจจะยังไม่ใส่แต่ใส่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียด detail คันนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแน่นทุกจุดนะคันนี้ก็ถือว่าเต็มสูบเหมือนกันนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้กับช่อง YouTube Dome Vespa นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้รถสักคันหนึ่งพร้อมของแต่งนะครับหรือว่าอยากจะได้ของแต่งอย่างเดียวนะครับทักมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ Dome Vespa มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคันนี้ก็คือเราไล่จากด้านบนไปก่อนนะครับด้านบนนี่นะครับชุดเต็มเลยนะครับก็จะมีประกับโดมิโนนะครับปลอกแฮนด์เซริโอนี่นะแล้วก็จะมีเป็นกระจกทรงรีนะครับของเซริโอนี่เหมือนกันชุดประกับนี่อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับปลอกแฮนด์อยู่ประมาณพันนิดๆแล้วก็ตัวกระจกนะครับเป็นของตัวเซริโอนี่ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะอันนี้แล้วก็ตัวปั๊มเบรกตัวปั๊มบนเนี่ยใช้เป็นของตัวคอซ่านะครับซ้ายซ้ายขวาเลยขวาใช้เบอร์สิบเก้านะขวาใช้เบอร์สิบเก้านะครับแล้วก็มีตัวยึดกระปุกน้ำมันเบรกแบบนี้เห็นไหมโอ้โหสวยงามเลยอันนี้ผมเพิ่งได้มานะเพิ่งเห็นที่เขาใส่กันมานะสวยอยู่ชุดหนึ่งคันนี้ข้างหนึ่งอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับแล้วก็ตัวกระกระปุกน้ำมันเราใช้เป็นสีชานะครับแล้วก็มีตัวฝาปิดน้ำมันใช้เป็นของเดโทน่าสีดำก็เข้าคอนเซปต์นะด้านบนนะครับแล้วก็สายถักนี่เราใช้บนถึงล่างเลยนะเห็นไหมจะมีด้านบนด้านในตรงนี้นะสวยงามนะโอ้โหแค่ด้านขวาก็เต็มแล้วอ่ะเรามาดูด้านซ้ายด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับใช้เป็นตัวปั๊มเบมโบนะครับตัวคอซ่าเหมือนกันใช้เป็นเบอร์สิบหกนะครับฝั่งซ้ายนะก็มีขายึดกระปุกนะครับกระบอกน้ำมันสีชานะครับตัวฝาปิดก็เป็นเดโทน่าเหมือนกันนี่โอ้โหสวยงามเลยแค่ด้านบนก็ชุดหนึ่งด้านบนนี้ก็ประมาณ สองหมื่น บวกนะ สองหมื่น บวกนะอย่างที่เราเห็นนะอ่ะมาดูด้านล่างกันเรามาดูล้อก่อนฝั่งนี้นี่ฝั่งขวาของรถนะจะเป็นล้อล้อใช้เป็นของ เอ็ม เค ตัวนี้ลายสวยงามเลยเห็นไหมสีดำก็เข้ากับรถเลยตอนแรกลูกค้าบอกจะยังไม่ใส่นะแล้วแต่มันอดไม่ได้นะอีกนิดเดียวเพิ่มไปอีกประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วก็รัดด้วยยางตัว Pirelli Diablo Rosso นี่มาแล้วก็มีแก๊ปไฟหน้าอย่างด้านหน้าที่เราเห็นเงี้ยแก๊ปไฟหน้าเราเป็นงานเพียวนะตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีขายแล้วนะผมถามทางผู้ผลิตนะครับ สองพัน กว่าบาทเหมือนกันตัวนี้นะโอเคฝั่งด้านซ้ายนี่ปั๊มปั๊มช่วงล่างโช้ค Öhlins นะครับนี่โช้ค Öhlins จะเป็นสปริงสีเหลืองนะครับแท้งสีทองแบบนี้สวยงามเลยแล้วก็ชุดปั๊มล่าง ใช้เป็นปั๊มเบรก Brembo ตัวสไตมานะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะ แต่ชื่อมันเขียนอย่างนี้นะสไตมานะ ชุดหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ แล้วก็ขายึดปั๊มเราใช้เป็นขาร้อยมิลนะครับของมารุ หมื่นสองหรือหมื่นสามเนี่ยนะสีดำตัวนี้สวยงามเลย แล้วก็ไล่สายถักมานะใส่จานเบรกมารุด้วย ชุดหน้านี่ก็อยู่อีก สองหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีตัว เพิ่มเข้าไปเป็นคาร์บอนนะ ฝาครอบโช้คบังโช้คนะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลย อ๋อด้านหน้าเอ้ยด้านหน้าเราลืมดูไฟอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟก่อน ไฟหน้า ไฟหน้ากับไฟท้ายใช้เป็นของตัว เซริโอนี่ชุดไฟเลี้ยวนี่อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ อยู่ประมาณหมื่นหมื่น หมื่นกว่าบาทเลย เห็นไหมเปิดไฟเลี้ยวแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่ แต่มันจะไม่ได้ไฟมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนตัว ค่อยๆขึ้นมานะ ไฟก็จะเป็นแบบ พอปิดแล้วมันก็ขึ้นมาเลยนะ มันจะไม่ได้ค่อยๆค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ ปิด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 อ่า อันนี้ไม่ใช่เสียงแตรรถนะครับ เป็นเสียงขายส้มตำนะ <laughs> โอเค มาอันนี้ด้านบนจบลงไปนะ แล้วไฟไปแล้วนะ มาถัดมาตัวพักเท้า ตัวพักเท้าเราใช้เป็นของตัวเซริโอนี่นะครับ ทั้งขาตัวต่อเยื้องออกมาเพื่อให้คนซ้อนได้นั่งสบายขึ้น กับตัวพักเท้าที่เป็นตัวพับออกได้ ชุดนี้ก็ชิ้นละประมาณอันนี้ ห้าพัน อันนี้ประมาณ ห้าพัน เหมือนกัน ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นถึงหมื่นหนึ่งพันนะครับ มันก็จะทำให้คนซ้อนเนี่ยนั่งสบายมากขึ้นนะ เพื่อที่ขาเนี่ยมันจะไม่ได้หุบเข้าไปชิดกับตัวถังนะ ก็จะยื่นออกมา นี่แบบนี้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จัดเต็มไม่แพ้ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ตัวโช้คเราก็ใช้เป็นโช้ค Öhlins เหมือนกัน แต่มันถ้าเราดูจากในกล้องไม่แน่ใจว่าสกปรกหน่อยหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าใช้รถมาแล้วนะ แล้วก็มาแต่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกเราใช้เป็นตัวด้วง นะครับ ด้วงชุดหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับ แล้วก็พร้อมขายึด ขายึดสาย สายถักนะครับ ก็เป็นแดงดำนะครับของ เอช บี นะครับ ก็สวยงามเลยอ่าปิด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  <laughs> นะเราขายไก่ย่างต่อนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายกับไฟเลี้ยวใช้เป็นของซีริโอนี่เหมือนกันนะครับ ส่วนไฟท้ายนี่ก็อยู่ประมาณ เกือบหมื่นนะ ไฟท้าย มันมาใหม่ล่าสุดเลยนะ อันนี้ นี่เวลาเบรกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมสวยงาม อ๋อแล้วก็เป็นขอบดำด้วยนะ นี่ครับ ว้าถัดอ่ะเราก็มีตะแกรงหลังทรงซิ่งนะครับ ใช้เป็นของซีริโอนี่เหมือนกัน คันนี้ก็ซีริโอนี่มารุ Brembo นะครับ Öhlins นะครับ ท่อ นี่ท่อปกติเราใช้เป็นอาคาใช่ไหม เรามาดูตัวนี้นะครับ เป็นท่อโพลินี่นะครับ ท่อโพลินี่ใบหนึ่งนี่หายากเหมือนกันนะ ชุดหนึ่งใบหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นปลายๆนะครับ แต่แต่มันจะมีจุกลดเสียงนะ แต่ผมถอดออกเพื่อความเร้าใจ นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันตอนสตาร์ท นี่พอถอดจุกออกเนี่ยมันก็จะได้เสียงประมาณนี้ เสียงมันก็จะแบบเล้าๆหน่อย เดี๋ยวปิดระบบ เอ เอส อาร์ ก่อน โอเค แล้วเบิ้ลนะ เสียงทุ้มๆ นี่เสียงทุ้มๆประมาณนี้เลย ตึงๆอ่ะ คันนี้นะครับ เสียงแบบเร้าใจมากนะครับ แล้วก็สังเกตนี่ล้อสวยงามไหมล้อหลังก็จะเหมือนกับล้อหน้าเลยนะ เป็นของ เอ็ม เค นะครับ สีดำมองทะลุเข้าไปทะลุก้านเข้าไปก็จะเป็นโลโก้ Brembo โอ้โห อ่ะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเบาะ เบาะนะครับ ก็เป็นหนังดำด้ายดำนะครับ โลโก้ขาวแล้วก็มีธงชาติอิตาลีแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าคอนเซปต์นะครับก็เป็นครีมตัดดำไปนะครับ ดูแบบ โหดๆหน่อย นี่คันนี้นะครับก็รีวิวมาครบคันนะ คันนี้ก็ สองแสนประมาณสองแสนกลางๆอ่ะ นะครับแต่ก็เติมสองรอบนะครับ รอบแรกก็คือเอารถไปขี่ก่อนในงบประมาณ แปดเก้าหมื่น แล้วก็รอบที่สองรอบนี้จัดเต็มเลยประมาณแสนแสนเก้าได้นะ รอบนี้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับว่าลูกค้าที่มี GTV อยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะมีเป็น จี ที เอส การแต่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจนะครับ อยากจะได้รถนะก็มองคันนี้เป็นแนวทางได้ว่าของแต่งอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามเราได้นะ ที่ ไลน์ แอด Dome Vespa นะครับ หรือว่าทางเพจ Vespa วัชรพลนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ ก็สามารถทักกันมาได้เลยนะครับ ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่าจะมีรถแต่งแบบไหนนะครับ สวยงามแบบไหนให้ผู้ชมได้รับชมอีกกันอีกทีนึงนะ ก็ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ สวัสดีครับ